ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับ สำหรับตัวของเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสรุปในส่วนของตัวตู้สุ่มประจำเวอร์ชัน patch 10.8 นะครับผมทั้งในส่วนของตัว Round Up Mission อย่างตัวของการะร่าง Commander แซมอย่างตัวของซาสึเกะร่างวันเนลิงครับแล้วก็ภรรยาที่มาด้วยอย่างตัวของซากุระอุจิวะรวมถึงตู้ Ninja Story ต่างๆนะครับผมว่าใน patch นี้เราควรสุ่มหาใครครับในกรณีของผู้เล่นใหม่ผมใช้ตัวไหนดีในกรณีของผู้เล่นเก่าเราควรตามหาเก็บใครนะครับผมวันนี้เราจะมาสรุปและแนะนำให้ทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่และผู้เล่นปัจจุบันนะครับผมว่าคุณควรที่จะสุ่มตู้ไหนดีในเวอร์ชันนี้นะครับผมก็เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เริ่มกันที่ Round Up Mission ครับกับตัวของการะร่าง Commander นะครับผมขึ้นชื่อว่า Round Up ครับแน่นอนว่าต้องเป็นตัวละครที่เป็นมิตรทั้งในกรณีของผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่และดีที่สุดคือในกรณีของผู้เล่นเริ่มต้น ID ครับ Round Up Mission เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับและสบายที่สุดในทุกเดือนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งาน skill นะครับผมการประยุกต์ใช้หรือว่าการเอาไปเคลียร์กิจกรรมต่างๆนานาครับผม Round Up นะครับมันทำมาเพื่อตอบสนองให้กับกรณีผู้เล่นใหม่ได้ดีที่สุดครับเพราะว่า skill มันใช้งานง่ายครับเข้าใจง่ายแล้วก็ combo ง่ายที่สุดด้วยครับผมไม่จำเป็นต้องมีลูกเล่นยุ่งยากครับผมหรือว่าอะไรต่างๆนานาแค่กด skill ครับลดเกราะทำ damage และ save ชีวิตตัวเองดีในเกือบจะทุกๆ Round Up เลยครับที่ผ่านมาเพราะงั้นครับ Round Up นะครับจึงเป็นตัวละครที่เหมาะสมกับในกรณีการเริ่มต้น ID และผู้เล่นใหม่มากที่สุดนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าตู้ Round Up ครับมันจะสมบูรณ์ภายใน2 skill การะที่มาในรอบนี้ก็เช่นกันครับมันสมบูรณ์ภายในเพียงตัวของ skill กลางอาณาเขตโดมทรายนะครับผมและก็ตัวของ skill หนามทรายนะครับผมมันสามารถใช้ combo ในการลดเกราะขัดศัตรูในการดูดศัตรูครับแล้วก็ขัด knockback รวมถึงทำ combo นะครับ knockback 100% ได้ด้วยเช่นกันทำให้ศัตรูไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวใช้งาน skill หรือสวน ulti กลับได้เลยครับผมเป็น combo ที่โกงมากๆครับผมรวมถึงตัว ulti ครับที่สามารถลบล้าง damage ได้ 100% ทำให้ในกรณีของผู้เล่นใหม่เรียกได้ว่าต่อให้ฝีมือจะไม่สูงนะครับผมแต่ก็ยังสามารถ save ชีวิตตัวเองได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องใช้ลูกเล่นอะไรมากนะผมคือมีลบล้าง damage และตัวเองก็คอยยืนกด skill ไปครับผมเป็นอะไรที่ทำให้ผู้เล่นใหม่รู้สึกที่จะสนุกกับการเล่นตัวของมันมากยิ่งขึ้นครับผมหลังจากนั้นคุณก็จะค่อยไปเผชิญวิบากกรรมกับการตายยับตายเยินนะครับ buff อมตะโดนลบครับผม buff ตายเกิดโดนตัดนะครับผมนั่นคือความเป็นจริงที่คุณจะเจอหลังจากนั้นแต่ในกรณีของการเริ่มต้น ID ครับการะจะเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มากๆครับผมทั้งในกรณีของการกันบ้านครับคุณก็สามารถใช้ในการเอามาซับบ้านในได้ในระยะยาวในส่วนของการบุกบ้านครับผมแน่นอนครับผมว่าบ้านในมันยับเยินมากแต่ว่านะครับถ้าเกิดในกรณีของการะที่เก็บเกรดแดงเต็มการะนะครับจะมีการต้าน knockback 100% รวมกับการลบล้าง damage 100% ครับการะสามารถยืนกด skill ในบ้านในครับผมขอเวลาแค่ประมาณ10วินาทีเท่านั้นครับผมการะวน combo ประมาณ3รอบบ้านในก็จะตายทันทีครับผมรวมถึงการตัด buff ต่างๆนานาในส่วนของตัวการขัด skill การขัด knockback ที่ทำให้สามารถต้านตัวของโต final ได้เช่นกันครับการะจะแพ้แค่ตัวละครเดียวในเกมครับคือตัวของซาสึเกะร่าง final แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับผม 80 เต็มร้อยนะครับคนจะเอาเกะ final มาไว้กันบ้านนอกครับในส่วนตัวยันตายเกิด ซึ่งนั่นจะหวานหมูกับการะมาก เพราะการะสามารถ combo ครับกลางอาณาเขตนะครับผมหลังจากนั้นลดเกราะครับ ulti ระยะไกลลบล้าง damage แล้วก็วางโดมดักไว้ระหว่างที่การะนะครับผมระหว่างนั้นเกะมันจะลุกขึ้นมาการะก็ลดเกราะทำ damage ต่อรอบ2ครับผมก็จะเป็นการปิด combo 100%ในเรื่องของการเคลียร์กิจกรรมก็เหมือนกันครับการะมีทวีคูณ damage การลดเกราะแล้วก็สถานะที่สูงมากครับผมแม้กระทั่งการตี Round Up Mission ที่ ATK แค่ 50,000 ต้นๆอย่าลืมว่าการะเป็นตัวละครสีเหลืองไม่ใช่ DPS นะครับผมแต่มันก็มี damage มากในระดับที่ใช้แค่ skill ก็สามารถล้มบอส Round Up ชูระ EX ได้นะครับผมซึ่งก็เป็นอย่างในตัวของตัวอย่างคลิปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับในกรณีของการะเป็นตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นมากที่สุดนะครับผมแต่สำหรับในกรณีของผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นที่เล่นมานานคุณอาจจะไม่ได้สนใจกับตัวของการะเท่าไหร่เพราะว่าเราอาจจะโฟกัสที่ตัวละครกันบ้านกันเป็นหลักนะครับผมซึ่งจะขอให้มองไปที่ตู้แซมมากกว่านะครับผมเพราะว่าการะจะเน้นที่การบุกบ้านเป็นหลัก ในส่วนของตัวกรณีการบุกบ้านนะครับการะจะทำได้ดีที่สุดในเวอร์ชัน patch 10.8 ก็คือเป็นตัวละครบุกบ้านที่เก่งที่สุดนะครับผมเหนือกว่าเกะและก็ซากุระนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของกรณีการกันบ้านคุณอาจจะต้องไปเลือกที่ตัวของซากุระและซาสึเกะมากกว่า เพราะงั้นครับผู้เล่นใหม่ก็แนะนำว่าไปตัวของการะนะครับเริ่มต้น ID ได้ดีที่สุดนะครับผม ต่อมาเป็นในส่วนของตัวตู้แซมครับก็เริ่มกันที่ตัวของคุณพ่อกันก่อนเลยนะครับกับตัวของซาสึเกะอุจิวะร่าง Wandering Ninja นะครับผมสำหรับตัวของซาสึเกะร่างนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใครหลายคนรอคอยการ rekit กันมากๆครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวของรุ่น 7 ครับทำไว้ได้ดีมากในส่วนตัว rekit ล่าสุดนะครับผมตัวของเกะครับแต่เดิมทีก็เป็นในส่วนตัวละครสาย DPS นะครับผมบุกบ้านแล้วก็ยังสามารถใช้ในกรณีของการกันบ้านได้ดีมาก ulti เก่าเป็นในส่วนตัวเซตสายหลบหลีกบวกในส่วนตัวตัดตายเกิด แล้วก็มี buff ตายเกิดกับ buff อมตะด้วย เป็นในส่วนตัว ulti perfect นะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเป็น ulti ที่ดีที่สุดของเกมนี้นะครับผม ในส่วนของตัวเซตใหม่นะครับตัวของเกะนะครับกลายเป็นตัวละครที่ buff หลบหลีกนะครับผมไม่มีนะครับผมมีในส่วนตัวสายอมตะแทน แล้วก็กลายเป็นตัวละครสายนักล่าแทนครับผมตัวของเกะกลายเป็นตัวละครที่จากตัวหลบเทพครับกลายเป็นตัวล่าหลบเทพแทนเพราะเกะมีความสามารถในการนะครับผมลด evasion rate ได้ครับจาก skill ทุก skill เลยนะครับผมแถมในส่วนของตัวของเกะครับผมก็ไม่มี buff วิ่งไวด้วยครับคุณต้องหา buff วิ่งไวจากตัว ulti เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีความขาดขาดเกินเกินเยอะนะครับผมแต่ก็ยังมีความเก่งที่ค่อนข้างสูงครับตัวละครซาสึเกะเป็นตัวละคร DPS ที่สามารถใช้ได้ทั้งกรณีของการบุกนะครับแล้วก็การกันถึงในตัวของเกะรอบนี้ครับจะเน้นไปที่การกันซะมากกว่า ในเรื่องของการบุกนะครับตัวของเกะทำได้ดีมากครับผมเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีตัวของ buff วิ่งไวครับผมเราจึงต้องเล่นเกะในส่วนของตัวสาย warp แทนครับคือการใช้ในส่วนตัว skill เนี่ยสังสาระจากอันเก่าครับผมมาใช้ในการ combo ครับผมตัวของเกะเนื่องจากว่ามันไม่มีวิ่งไวแล้วก็จะเคลียร์ห้องได้ช้าเพราะงั้นเราก็ต้องทำการ warp แทน แต่การ warp ครับข้อดีคือมันใช้เวลาน้อยกว่าครับในการที่จะเดินจากห้องนึงไปอีกห้องนึงเนี่ยเราเปลี่ยนจากตรงนั้นครับกลายเป็นการที่ภายในเสี้ยววิครับพอเรากด skill มันจะ warp ไปตรงห้องนั้นเลยครับและทำให้เราสามารถสร้าง combo จังหวะการใช้งานอะไรต่างๆนานาได้เยอะมากครับผม เช่นในกรณีที่แบบว่าสมมุติถ้าเกิดว่าคุณสามารถฆ่าศัตรูได้เลยทันทีเนี่ยมันก็จะดีครับผมและทำให้สามารถเคลียร์ห้องต่อไปได้ไว หรือในกรณีที่คุณพลาดครับและ combo skill ผิดเนี่ยคุณก็สามารถ warp ออกจากห้องนั้นได้ครับผม skill ของเกตเป็น skill save ชีวิตแทบจะทั้งหมดเลยครับในส่วนตัวเซตใหม่ทั้งการทิ้งระยะครับเว้นระยะการ skill combo ระยะไกลครับรวมถึง ulti ที่ผมชอบมากในรอบนี้คือ ulti เกตครับพอกดปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งไปใช่ไหมครับผมแต่ต่อให้ถ้าเกิดว่าเราพุ่งติดกำแพงครับมันจะปล่อยสายฟ้าออกไปทันทีตั้งแต่ตอนที่มันกดนะครับผมทำให้สามารถจัดการศัตรูในระยะไกลได้ครับผมโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปสู้ ซึ่งมัน safe มากครับผมทำให้เราไม่ต้องเข้าไปเสี่ยง และถ้าเกิดว่าศัตรูมันเป็นยันตายเกิดครับมันลุกขึ้นมาแล้วก็ warp หนีก็ได้เช่นกันครับผมซึ่งโดยรวมครับตัวของเกนะครับในกรณีของการบุกบ้านนะครับผมมันเป็นอะไรที่ต้องค่อนข้างใช้ฝีมือทักษะและก็ประสบการณ์นิดนึงในการเล่น เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นตัวละครสาย warp ครับผมสติในการเล่นแล้วก็ประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ยต้องสูงในระดับหนึ่งครับผมมันเลยอาจจะไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่หรือในกรณีผู้เล่นเริ่มต้นสักเท่าไหร่ครับเพราะเนื่องจากว่ามันค่อนข้างต้องใช้เทคนิคในการเล่นในระดับหนึ่งอะนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับการใช้ warp ครับรวมถึง combo skill เนี่ยมันเป็นระยะกลางที่ต้องต่อ combo กันแบบเรื่อยๆไม่ใช่การะที่แบบว่าสามารถวาง combo skill แล้วทำ damage ได้เลยทันที เกะมันต้องมีการต่อ combo แบบเรื่อยๆครับแล้วก็ต้องมีการทิ้งระยะ skill ต้องมีการ save ตัวเองให้ดีต้องรู้จังหวะในการเข้าและออกตัวของห้องนะครับผมตัวของ skill ก็สามารถทำได้หลายรูปแบบเช่น จะ ulti พุ่งเข้าห้องนะครับผมในการจัดการศัตรูเลย หรือจะใช้ skill ไฟในการจัดการดักที่ยันก่อนนะครับผมหรือจะใช้ skill ไฟในการเรียกศัตรูออกมาแล้ว combo กับ ulti ก็ตามครับมันทำได้หลากหลาย แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ combo มันออกมาแบบไหน แล้วถ้าเกิด combo พลาดแล้วนะครับผมคุณจะมีสติพอในการ warp ออกมาจากห้องนั้นไหมในจังหวะที่คุณโดนขัด skill ครับหรืออะไรต่างๆนานาคุณจะ warp ได้ถูกจังหวะหรือเปล่า เพราะงั้นครับตัวของเกะผมเลยไม่แนะนำในกรณีของผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเริ่มต้นเลยนะครับผมที่จะนำมาเป็นตัวละครหลักของ ID เพราะในกรณีของการบุกขึ้นโกคุนินแน่นอนครับเกะทำให้ถึงโกคุนินได้ครับแต่เปอร์เซ็นต์ในการจบบ้านนั้นน้อยมากครับผม วิธีการจบบ้านของซาสึเกะครับคือต้องการใช้ skill 4 ดาวครับในการพุ่งเข้าบ้านลดเกราะและทำ damage ครับผมขัดศัตรูให้ล้มครับผมพอศัตรูบ้านในล้มปุ๊บนะครับจะทำการกด ulti ครับมันอย่างที่ผมบอกคือจะปล่อยไฟสายฟ้าออกไปครับผมแล้วก็ทำการสร้างความเสียหายระยะไกลศัตรูบ้านในก็จะตายทันทีครับผมแต่โอกาสที่มันจะเกิดสถานการณ์อย่างนั้นครับค่อนข้างยากมากเพราะว่าในยุคปัจจุบันมันก็มีทั้งตัวของการะน้องลินครับซากุระคุณแม่และตัวละครอีกหลายตัวที่มันสามารถซับอมตะได้ในขณะนั้น จริงอยู่ครับที่ตัวของเกสามารถทำให้ศัตรูล้มได้ครับต่อให้มันจะมีตัวของการะหรือน้องลินอยู่ครับผมแต่ตัวละครที่มันล้มลงครับก็ยังได้ในส่วนตัว buff อมตะหรือว่า buff หลบต่างๆนานาอยู่เช่นสมมติบ้านในมีแบริออนนะครับซากุระคุณแม่น้องลินแล้วก็ตัวของโตไฟนอลครับตัวละครที่จะล้มจะมี3ตัวครับคือโตไฟนอลซากุระแล้วก็ตัวของแบริออนครับผมแต่ว่าการะจะไม่ล้มมันจะทำการกด ulti ครับผมและได้อมตะให้กับตัวละครที่อยู่บนพื้น ในจังหวะนั้นครับผมตอนที่ศัตรูมันล้มอยู่เนี่ยมันก็มีทั้งโอกาส 50-50 ที่ ulti เราจะฆ่าบางตัวตายได้ครับกับอีกโอกาสหนึ่งคือตัวบ้านในจะไม่ตายครับแล้วมันจะติดสถานะหรือเปล่ามันมีต้านร้อยหรือไม่นะครับผมอันนี้ก็อยู่อีกกรณีหนึ่งครับผมเพราะนั้นเราไม่รู้เลยแต่กลับกันครับในกรณีของการกันบ้านเกะทำได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อครับผมผมเอามาใช้กันบ้านเป็นเวลา3วันครับผมโดยคิดแล้วนะครับผมทั้งหมด10ตานะครับเกะสามารถกันได้ทั้งหมด7ตานะครับผมชนะด้วยตัวของเซเกะเลยมี5ตาครับที่ตัวของเกะนะครับสามารถที่จะฆ่าศัตรูได้ด้วยตัวของเกะเองเกะนะครับอย่างที่ผมบอกคือมันมีการทิ้งระยะถึงมันจะไม่มี buff วิ่งไวแต่ skill มันเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วครับเข้าหาศัตรูระยะประชิดทิ้งออกห่างแล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกอย่างคือ ulti ครับผม ulti เกะมันอยู่ในช่วงของยุคใหม่คือหลังจาก 5.5 ปีพอมันลุกขึ้นมาปุ๊บนะครับมันจะกด ulti อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องแบบมารอแอนิเมชันมายืนรอหรือรอศัตรูเข้าใกล้ครับคือมันเหมือนกับเกะ Final นับตั้งแต่ตัวของ 5.5 ปีมาครับโต Final เกะ Final ฮาชิรามะน้องลินนู่นนี่นั่นครับตัวละครเหล่านี้จะกด ulti เองอัตโนมัติทันทีถ้าเกิดเลือดมันเหลือน้อยหรือว่าอะไรก็ตามครับซึ่งโอกาสในการขัดยากมากทำให้เกะครับมีประสิทธิภาพในการกันสูงมากกว่าการจะเอาไปบุกนะครับผมเพราะงั้นครับทางฝั่งต่างชาติเองก็มีความเห็นเดียวกันว่าตัวของเกะถึงมันจะบุกบ้านเก่งแล้วก็ชนะได้ก็จริงครับแต่โอกาสเปอร์เซ็นต์ชนะมันก็น้อยเหมือนกันครับในมันติดแค่ปัญหาเรื่องการจบบ้านในครับบ้านนอกคือมันอาจจะเป็น god นะครับแต่บ้านในเนี่ยครับผมมันมีน้อยครับที่บางตัวจะสามารถจบได้และบางตัวก็อาจจะจบไม่ได้ครับเกะอยู่ในประเภทที่ 50-50 คือโอกาสจบได้ค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ในกรณีของการกันมันทำได้สูงมากครับไม่จำเป็นต้องใช้ warp ใช้ skill ใหม่ครับอันเก่าใช้เป็นซูซาโนโอดาบทิมเป็น limit break ก็ได้ครับผม ulti จะใช้อันเก่าก็ได้ครับอันใหม่ก็ได้ครับผมแต่ว่าอันใหม่จะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่านะครับผมเพราะงั้นสำหรับเกะนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีของผู้เล่นใหม่ขออนุญาตให้ข้ามผ่านไปเลยครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นในกรณีของผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วต้องการหาตัวละครกันบ้านดีๆครับเกะจะตอบโจทย์มากอาจจะไม่ต้องทำต้านร้อยทุกชิ้นนะครับผมแค่ทำต้านสถานะ1อย่างก็พอนะครับผมก็ทำให้เกะครับสามารถกันบ้านได้มีประสิทธิภาพขอให้คุณตามทำต้านร้อยครับใส่อุปกรณ์นินจาประจำตัวไม่ต้องหาอุปกรณ์ไกลหรืออุปกรณ์ครบรอบปีก็ได้ครับผมแค่อุปกรณ์ธรรมดาต้านร้อยหนึ่งอย่างก็จบแล้วนะครับผมก็สำหรับเกะให้อยู่ในประเภทตัวละครกันบ้านนะครับผม ต่อมาเป็นในส่วนตัวของฝั่งคุณแม่กันบ้างครับกับตัวของซากุระอุจิวะนะครับผมสำหรับตัวของซากุระครับแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นในส่วนตัวละคร support สายอมตะนะครับผมที่ใช้ในการกันบ้านในเป็นหลักเพราะว่าตัวของซากุระเป็นตัวละครแรกของเกมที่มีในส่วนตัว buff อมตะยาวนานสูงสุดถึง5วินาทีครับผมในปัจจุบันครับผมก็ยังไม่มีใครที่มี buff อมตะจากแอนิเมชัน skill ยาวนานเกิน5วิเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของโต Final ครับแบริออนเก Final ตัวของโตบอยมินาโตะครับก็มากสุดแค่4วิเท่านั้นครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับผมมีในส่วนตัวละครตัวที่2ของเกมคือในส่วนตัวน้องลินครับที่เป็นสายสีเขียวเหมือนกันกับซากุระและมีอมตะถึง5วินะครับผม แต่พอซากุระ re-kit ครับกลายเป็นว่าซากุระได้ละทิ้งในส่วนตัว buff อมตะ 5 วิทิ้งไปครับและกลายมาเป็นสายอมตะไม่ทับซ้อนแทนและในส่วนการ combo skill แบบต่อเนื่องกลายเป็นว่าจากซากุระที่เป็นตัวละคร support ครับกลายเป็นลิงแทนครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าลิงคืออะไรครับลิงคือตัวละคร support ที่ละทิ้งการเป็น sup ครับและหวนคืนสู่วานอนกลายเป็น DPS บุกบ้านลิงไม่ล้อลิงไม่อยาก sup แล้วลิงไม่อยากกันบ้านลิงจะบุกบ้านลิงจะทำ damage และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับซากุระครับจากแต่เดิมที่ซากุระเป็นตัวละครยืน meta อันดับหนึ่งในการกันบ้านครับไม่ว่าจะเป็นบ้านนอกหรือบ้านในก็ต้องหยิบมาใช้อยู่เสมอและไม่เคยตก meta ครับแต่ปัจจุบันครับมันผันเปลี่ยนครับจากการกันบ้านแบบว่าโอ้ฉันจะ sup อมตะให้เพื่อนกลายเป็นว่าซากุระจะเข้าไปซัดหน้าคุณเองครับผมซากุระครับมี skill และความสามารถเทียบเท่าระดับตัวละครครบรอบปีเพราะเนื่องจากว่าซากุระแรกเริ่มเดิมทีก็เป็นตัวละครฉลองครบรอบ100ล้านดาวน์โหลดและใน re-kit รอบที่2ครับก็เป็น special 111ล้านดาวน์โหลดด้วยเหมือนกันซากุระจัดอยู่ใน tier special ชิโนบิเหมือนกับโต20 ปีและซาสึเกะ20 ปีครับซึ่งมีความเก่งเทียบเคียงกับตัวละครครบรอบปีนะครับผมทำให้ตัวของซากุระครับมันเลยมีความประสิทธิภาพสูงมากในระดับที่เรียกว่า ต้องมีติด ID นะครับผมตัวของซากุระครับได้ทั้งเป็นในส่วนตัวละครกันบ้านครับผมบ้านนอกก็ได้นะครับในส่วนการยื้อเวลาบ้านในการขังศัตรูจากพันธนาการครับและเป็นตัว damage บุกบ้านก็ได้เช่นกันครับแต่ก็ต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนว่าพูดมาขนาดนี้แล้วครับผมซากุระควรจะต้องมีติด ID สุดๆเลยใช่ไหมใช่ครับผมแต่มันก็ไม่ใช่กับทุกกรณีครับผมในกรณีของผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเริ่มต้นหรือการเริ่มต้น ID ครับจริงอยู่ครับที่การมีซากุระติด ID ไว้ครับมันย่อมดีครับเพราะว่าคุณอาจจะหาสุ่มได้ยากหรือว่าอีกนานเลยกว่ามันจะ rerun กลับมาแต่ว่านะครับผมทางที่คุณสุ่มมาได้แล้วนะครับผมเป็นตัวเริ่มต้น ID เลยเป็นตัวหลักอย่างเงี้ยครับผมทรัพยากรในการใช้มันเยอะมากครับเพราะซากุระครับในส่วนตัว skill สายพันธนาการต้องปั้นการอัพ CP ครับผมยิ่งคุณมี CP เยอะนะครับผมทำให้ skill มันสามารถใช้กักขังศัตรูได้ครับผมแต่ว่ามันขัดกันครับผมตัวละครเริ่มต้น ID คุณต้องมี damage เยอะสุดครับมี ATK เยอะสุดครับและมี skill ที่มีความแรงสูงมากถึงซากุระจะมี damage จาก skill ที่เยอะครับแต่ว่ากว่าคุณจะปั้นให้มันได้ balance ทั้ง ATK CP และ HP ครับให้มันแบบว่าอยู่ในระดับที่สูงเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลามากซึ่งมันจะทำให้เสียเวลาครับผมเวลาคุณไปบุกบ้านคุณก็ต้องมี damage ที่สูงใช่ไหมครับในการเคลียร์ศัตรูและจบได้ง่ายจบได้ไวกว่าคุณจะปั้น stat ได้ balance ให้มันถึงระดับโกคุนินได้ครับผมมันใช้เวลานานเกินไปทางที่ดีคุณไปเลือกตัวละคร DPS อย่างเช่นกาอาระครับหรือซาสึเกะในการบุกให้ถึงโกคุนินดีกว่าครับผมที่จะมาเลือกตัวของ support แล้วพยายามดันให้มันกลายเป็น DPS ครับผมเพราะงั้นครับซากุระครับมันจึงเหมาะกับกรณีของผู้เล่นเก่าที่ต้องการตัวละครกันบ้านมากกว่าหรือคนที่รู้ประสิทธิภาพของซากุระอยู่แล้วว่ามันเก่งในการกันบ้านนะครับผมแล้วพอมัน re-kit เซตใหม่ครับผมมันมีทั้งการขังอมตะแล้วก็ damage ในตัวเองด้วยมันยิ่งยกระดับความเก่งขึ้นครับผู้เล่นเก่าที่เคยใช้ซากุระกันบ้านก็จะรู้กันดีอยู่แล้วครับว่าควรสุ่มในการเก็บไว้ แต่ผู้เล่นใหม่ครับก็ต้องขอบอกก่อนว่าถึงจะเก่งแค่ไหนดีแค่ไหนครับถ้าคุณสุ่มมาได้แล้วมันใช้งานไม่ได้จริงครับผมมันก็ไม่ควรค่าแก่การเก็บไว้ใน ID อยู่ดีครับในการเริ่มต้นคุณต้องมีตัว damage ก่อนครับเพราะมันใช้ในการทั้งเคลียร์กิจกรรมเคลียร์อีเวนต์ครับในระยะยาวมันต้องใช้ในการตีบอสหรืออะไรต่างๆนานาด้วยครับผมถ้ามองแค่ว่าในปัจจุบันสุ่มมาเพราะว่าอยากให้ได้มันเก่งเลยแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดคุณสุ่มมาแล้วมันใช้งานไม่ได้ครับคุณก็ไม่สามารถฟาร์มเพชรได้บุกบ้านไม่ได้ครับผมเพราะงั้นครับผมแนะนำว่ายังไงก็ไปหา DPS ดีกว่าแล้วค่อยตามเก็บซากุระภายหลังก็ไม่สายเกินไปครับเพราะว่าตัวของสาย support ครับมันจะจำเป็นกับ ID ครับก็ต่อเมื่อ 1 คือคุณต้องการบุกเป็นทีม 2 คือในกรณีที่คุณเริ่มจากการบ้านครับผมแต่สำหรับในกรณีของการที่เป็น one man show ครับในการเริ่มต้น ID เนี่ย DPS ย่อมดีและตอบโจทย์กว่าเสมอนะครับผมถึงซากุระจะเก่งครับแต่ว่ายังไงตัวของ DPS ครับมันย่อมตอบโจทย์ในกรณีของผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับผม สุดท้ายครับเป็นในส่วนตัวตู้ Ninja Story นะครับผมซึ่งเดือนนี้ผมต้องขอบอกตามตรงว่ามันเป็น DPS หมดเลยนะครับผมซึ่งไม่มีในส่วนตัวละครสาย sup หรือว่าตัวละครพิเศษอะไรเท่าไหร่นะครับผมแต่ละตัวครับก็แน่นอนครับว่าเป็นตัวละครที่มี skill ที่ค่อนข้างจะดีนะครับบางตัวก็มี skill over เลยแต่แค่ต้องบอกว่ามันใช้งานจริงไม่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นการบุกหรือการกันนะครับผมสำหรับเดือนนี้ทั้งตัวของซุยเงสึครับตัวของโบรุโตะแล้วก็ตัวของซาเกะร่างฮีบีด้วยรวมถึงตัวละครที่อาจจะ re kit ต่อจากนี้ครับถ้าเกิดมันไม่ใช่ตัวละคร support สีเขียวหรือว่าไม่ใช่ตัวละครที่แต่เดิมทีเป็นตัว sup นะครับผมสุ่มมาก็ไม่คุ้มนะครับ Ninja Story มันเป็นตู้สำหรับคนที่อวยตัวเก่าครับเช่นผมเล่นโบรุโตะเงี้ยครับผมชอบโบรุโตะผมก็สุ่มโบนะครับผมเก็บ skill ไว้นะครับผมแค่นั้นเองครับผมเพราะว่าประสิทธิภาพในการใช้งานของตัวละครตู้ Ninja Story เนี่ยมันมีแค่การตีบอสได้เท่านั้นครับผมไม่ก็เอาเป็นตัวตาม all out นอกจากนั้นคือมันทำประโยชน์ให้ ID คุณไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับผมจะเอาไปบุกบ้านก็ไม่ได้ครับจะเอามากันบ้านก็ไม่ได้ครับเพราะงั้นก็ปล่อยข้ามนะครับตู้ Ninja Story คุณอาจจะเห็นว่าเอ้ย ulti มันดูสวยนะอะไรเงี้ยแต่เดิมทีครับมันคือ ulti 5 ดาวที่แค่เปลี่ยนจาก 5 กลายเป็น 7 เฉยๆครับผมซึ่งใช้งานจริงไม่ได้นะครับผมเพราะงั้นก็ตู้ Ninja Story เดือนนี้ครับปล่อยข้ามเลยครับผมไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปซีเรียสนะครับกับตู้ Ninja Story ให้โฟกัสที่ตัวของตู้แซมไม่ก็ Round Up ก็พอครับผม ก็คงมีประมาณนี้ครับกับในส่วนตัวตู้สุ่มประจำเวอร์ชัน patch 10.8 นะครับผมทีนี้ผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงครับกับตัวละครแต่ละตัวครับว่ามีตำแหน่งหน้าที่การใช้งานยังไงแล้วก็เหมาะกับผู้เล่นแบบไหนนะครับผมเริ่มจากในกรณีของผู้เล่นเริ่มต้น ID ครับหรือว่าผู้เล่นใหม่ครับผมแนะนำเป็นในส่วนตัวการะครับเพราะการะเป็นตัวละครที่ใช้บุกบ้านได้ดีที่สุดในบรรดาตัวละครทั้งหมดนะครับผมมันเป็นตัวละครที่เหมาะกับการเริ่มต้น ID มากเพราะมีการ combo ที่ใช้งานง่ายครับผมมี skill ขอบเขตที่กว้างครับผมเป็น damage area และยังมี AOE ที่สูงด้วยครับผมลดเกราะและทำ damage ได้ต่อเนื่องครับขัด knockback ได้ 100% กันที่ศัตรูนะครับจะสวน skill กลับใส่คุณได้สูงมากแล้วก็การ skill damage จากศัตรูได้ดีด้วยยังมีการต้าน knockback นะครับและมีการต้าน damage 100% จาก ulti ทำให้นะครับผู้เล่นใหม่ครับสามารถเล่นได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นมิตรด้วยครับผม save ชีวิตได้ดีและก็ตัดปัญหาเรื่องการ เจอลุมกระทืบนะครับได้ค่อนข้างดีมากด้วย skill ได้ต่อเนื่องเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้บุกบ้านสำหรับตัวละครที่บุกบ้านดีที่สุดใน patch 10.8 นะครับต้องยกให้ตัวของการะครับเพราะมันเป็นตัวละครที่ใช้ในการเริ่มต้น ID ครับมันจึงต้องมีประสิทธิภาพในการบุกบ้านสูงที่สุดนะครับผม ส่วนในเรื่องของการกันบ้านครับมันอาจจะเป็นรองนะครับผมแต่ว่าหลักๆแน่นอนครับการเริ่มต้น ID คุณต้องเน้นที่การบุกอยู่แล้วครับผมเพื่อที่ใช้ในการฟาร์มเพชรแต่ละสัปดาห์นะครับผมเพราะงั้นในการเริ่มต้น ID และผู้เล่นใหม่ครับผมถ้าเกิดว่าคุณจะถามว่าสุ่มตัวไหนเป็นตัวเริ่มต้น ID ดีก็สุ่มการะมาเลยครับแล้วก็ปั้นสุด limit break บวก3ไปเลยนะครับผมก็ในส่วนตัวผู้เล่นใหม่นะส่วนต่อมาครับสำหรับซาสึเกะกับซากุระครับเป็นตัวละครที่ไม่เหมาะกับกรณีการเริ่มต้น ID หรือผู้เล่นใหม่สักเท่าไหร่นะครับผมในกรณีที่คุณเล่นมาแล้วเกิน 3 เดือนนะครับซากุระอาจจะได้แต่เกะอาจจะยังไม่นะครับผมเพราะว่าในกรณีหนึ่งครับผมการที่คุณจะสุ่มมาเป็นตัวเริ่มต้น ID ในการบุกบ้านเกะกับซากุระค่อนข้างขาดเรื่องของทรัพยากรครับผมเพราะว่าอะไร1ครับซาสึเกะครับการที่คุณจะใช้บุกบ้านได้คุณต้องมี skill warp ครับผมและ skill warp หาได้จากไหนเอ่ยก็หาได้จากตัวของตู้สุ่มไม้ ซึ่งคุณก็ต้องไปตีแซม แต่ตีแซมรอบหนึ่งครับมันได้ตั๋วแค่ 40 ใบครับผมซึ่งเอามาสุ่มก็ไม่ใช่ว่ามันจะออกเลยทันทีครับผมไม่รู้จะได้ skill ใครมาบ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับผู้เล่นใหม่นะครับผมมันไม่มี skill warp อยู่แล้วครับคุณต้องใช้เวลานานมากหลายเดือนในการจะตามเก็บ skill warp นะครับผม2คือเกะครับผมก็มันมีประสิทธิภาพในการกันบ้านมากกว่าบุก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือเกะมันมีโอกาสการจบบ้านแค่ 50-50 คือในการของการจบบ้านในเนี่ยเกะมันต้องมี follow ของโตะ20 ปี ในการขัดศัตรูบ้านในทำให้ติดสถานะลดหลบหลีก และทำให้ล้มได้อีกดอกหนึ่งนะครับผมเพราะงั้นครับถ้าเกิดว่าเกะไม่มี skill follow โตะ20 ปี และไม่มี skill warp ครับ1ก็คือจะเล่นบุกบ้านไม่ได้ 2 คือจบบ้านในก็ไม่ได้ครับผมซากุระก็ไม่ต่างกันครับจุดหนึ่งที่โตะที่ซาสึเกะกับซากุระเหมือนกันคือเรื่องของการจบบ้านครับผมซากุระครับมันมี damage ที่สูงก็จริงครับมีการอมตะต่อเนื่องวน skill ได้ไม่จำกัดแล้วก็อะไรต่างๆนานาแต่ซากุระแพ้ตัวละครหลบหลีกครับผมในส่วนของตัวการกักขังหรือว่า buff พันธนาการนะครับผมมันจะแพ้ต่อตัวละครที่มี buff evasion rate นะครับผมถ้าเกิดว่าตัวละครไหนก็ตามที่มี evasion rate ระดับฮิวขึ้นไปนะครับผมจนถึง Huge plus เนี่ย ซากุระจะขังไม่ได้ครับผม ถ้าคุณเจอแบริออนนะครับแล้วกด skill ขังใส่แล้วแบริออนมันไม่โดนขังครับผม อย่างเช่นแบร์นะครับผมออกมาจากยันแล้วคุณกดใส่อันนี้โดนขัง อันนี้ปกติ แต่ถ้าเกิดแบริออนนะครับผมกด skill limit break ปุ๊บ มันจะได้ buff evasion rate ระดับ Huge ครับผมจาก skill level 8 และถ้าเกิดเป็น buff evasion rate ระดับ Huge นะครับผม skill การกักขังพันธนาการเนี่ยจะมีโอกาสติดเพียงแค่ 50-50 ครับผม ซึ่งทุกครั้งที่คุณกด skill ก็มีโอกาสที่ skill จะทำงาน และไม่ทำงานในเวลาเดียวกันนะครับผม buff evasion rate เป็น buff เดียวที่สามารถรอดจาก buff พันธนาการได้นะครับผม และถ้าเป็น EVA Huge Plus จาก Limit Break บวก 3 อย่างเกตไฟนอลมินาโตะหรือว่าใครก็ตามครับผม ตัวของซากุระไม่สามารถกักขังได้จนกว่าจะลบ buff นั้นออก นั่นก็คือในกรณีของการจบบ้านในครับ ถ้าเกิดเจอชิซุยและรุ่น 7 ที่มีบวก3ครับผม เพิ่ม EVA ทั้งบ้านนะครับผมซากุระจะขังใครไม่ได้เลยครับผม ถึงจะมีในเรื่องของตัวอมตะที่สูงครับ แล้วก็สามารถยื้อได้นาน วน skill ulti ไม่จำกัดนะครับผม แต่ว่าเวลาในการใช้จบบ้านจะนานและสูงมากทำให้เกิดอาการเบื่อหน่ายได้ แล้วก็ step การเล่นรวมถึงการ combo เนี่ยมันเป็น skill ที่ต้องค่อนข้างใช้เทคนิคนิดนึง เหมือนเกะด้วยเช่นกันครับ เกะเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ skill ในระยะกลางและ combo แบบต่อเนื่อง ในกรณีผู้เล่นใหม่ครับ ถ้าเกิดคุณประสบการณ์ในการเล่นยังไม่สูงเนี่ย มันใช้งานค่อนข้างยุ่งยาก และยังจะถึงในส่วนตัวจังหวะการ combo การ warp เข้า warp ออกด้วย อะไรต่างๆนานาครับ มันมีเยอะนะครับผม เพราะงั้นครับซากุระในเรื่องของการจบบ้านครับ ถ้าเกิดคุณไม่มีโตะ20 ปี ในการกด follow up ครับผมให้โตะมันวิ่งเข้าบ้านแล้วคุณ skill ตามเข้าไปครับผม คุณจบไม่ได้ครับ เพราะว่าบ้านในอ่ะมันจะไม่โดนตัด EVA ครับผม และซากุระก็จะขังใครไม่ได้เลย ulti ก็ไม่เข้าครับผม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัด EVA นั่นนะ ต้องบอกว่าตัวของโต 20 ปีครับ เป็น follow ตลอดกาลครับผมที่เป็นพ่อพันธุ์สถาบัน มันใช้ในการลด EVA บ้านใน ต่อให้บ้านในครับจะมีบวก 3 ชิซุยหรือว่ารุ่น 7 ก็ตามครับ แต่ถ้าเกิดมันติดสถานะจากโต 20 ปี EVA มันจะบวกได้ไม่เกินฮิวครับ ก็คือจะอยู่แค่ระดับล้างเท่านั้น ซึ่งนั่นแหละครับคือสาเหตุที่ซากุระถ้าไม่มีตัวของโต 20 ปีเป็น follow เนี่ยจบบ้านในไม่ได้ครับผมอาจจะจบได้แต่ใช้เวลานานครับผมแล้วไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรบ้าง แล้วทุกครั้งที่คุณกด skill limit break เข้าบ้านก็ไม่รู้ได้ว่าจะมีโอกาสทำให้บ้านในตายได้หรือเปล่า มันจะล้มทุกตัวไหม หรือจะมีตัวไหนรอดบ้าง แล้วตัวที่รอดมันจะทำอะไรคุณได้บ้างนะครับผม เราไม่รู้เลย เพราะงั้นครับผมซากุระนะครับผม อีกอย่างหนึ่งเลยคือ stat พูดนิดนึง stat ครับซากุระถ้าเกิดว่าคุณปั้นเป็นตัวบุกบ้านเนี่ยคุณต้องทำ ATK ใช่ไหมครับผม แต่ว่าถ้าเกิด CP คุณไม่เยอะคุณก็ขังศัตรูไม่ได้เช่นกันครับ แต่คุณเป็นสีเขียวครับคุณก็ต้องมีเลือดในการซับแล้วก็ในการ heal ด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเลือดคุณน้อยคุณ heal ไม่แรงนะครับผม เพราะงั้นครับผมซากุระมันต้อง balance stat เยอะมากครับ ทั้ง CP ATK และ HP กรณีผู้เล่นใหม่ครับผมตัดไปได้เลยครับ ทรัพยากรคุณมีไม่ถึงแน่นอนครับ ทั้งการ์ดและอุปกรณ์นินจา แล้วก็ของตีบวกครับผม เพราะงั้นครับซาสึเกะกับซากุระมันจึงเป็นตัวละครที่เก่ง แต่ใช้ทรัพยากรที่เยอะนะครับผมผู้เล่นใหม่ครับผมคุณไปไม่ถึงแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวการะครับมันทำได้ง่ายมากเลย ulti ครับ15 limit break บวก2ครับผม skill มา follow ไม่ต้องใช้ครับเล่นได้ทันที easy ทุกอย่างครับผมแถมมีลบล้าง damage ครับตีก็ไม่เข้า ulti บาริออนก็ไม่เข้าครับผมเพราะงั้นการะจึงเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงสุดใน patch นี้นะครับผมลองมาเป็นตัวของเกะกับซากุระแต่ถ้าเกิดว่าเราตีกลับครับเป็นตัวละครสายกันบ้านแน่นอนครับว่าซากุระยืน1ซาสึเกะยืน2ครับผมแล้วก็เป็นในส่วนตัวการะครับผมแต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างกินกันอยู่นะเพราะว่าเกะครับผมประสิทธิภาพในการกันบ้านนอกมันสูงกว่าซากุระนะครับผมอันนี้ต่างชาติก็เห็นด้วยเยอะว่าเกะกันบ้านดีกว่าซากุระนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าซากุระมันมีการกักขังครับถ้าเกิดว่าเอามาใช้การกันบ้านในเนี่ยประสิทธิภาพมันก็ค่อนข้างจะดีกว่าเกะอันนี้มันก็แล้วแต่ที่เนาะเพราะว่าตัวของเกะมันบ้านนอกนะซากุระมันบ้านในนะครับผมแต่ถ้าเกิดซากุระมากันบ้านนอกครับยังไงเกะก็ดีกว่านะครับผมประมาณนั้นโอเคส่วนตู้ Ninja Story ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับมันก็คงมีประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับตัวของตู้สุ่มประจำเวอร์ชัน patch 10.8 นะครับผมถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็ทิ้งไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ อีกทีนึงครับ ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเริ่มต้น AD การะดีที่สุดครับ เป็นตัวละครแบก rank ได้ครับผม ผมคิดว่าน่าจะถึง rank 1,800ได้ไม่ยากครับผม แล้วก็ rank โกคุนิน rank 2,400เนี่ยก็ได้ครับผม แต่แค่มันจะเริ่มมีตัวละครถึกๆเยอะ คุณต้องทำ ATK เยอะหน่อยนะครับผม ส่วนเกะกับซากุระครับผมเป็นตัวละครที่เหมาะกับผู้เล่นเก่าที่ต้องการตัวละครกันบ้านมากกว่า เพราะว่าใครที่เคยใช้ซากุระกันบ้านนั้นก็จะรู้อยู่แล้วว่าซากุระมีประสิทธิภาพในการกันมากแค่ไหน เกะมีประสิทธิภาพในการกันบ้านนอกแค่ไหน หลายคนก็คงจะเคยใช้กันมาแล้วใน meta ก่อนๆก็คงจะรู้นะครับว่ามันดีนะครับผมเนาะโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยซีรีส์บายเจอใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบายผมอาจจะพูดมั่วพูดรัวพูดเร็วไปหน่อยหรือว่าพูดดูแบบว่าไม่รู้เรื่องนะครับขออภัยด้วยกันนะพูดมานานจนลิ้นจะพันแล้วครับผม <laughs> โอเคซีรีส์บายเจอใหม่ข้างหน้าครับบ๊ายบาย